สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับ EP นี้พิเศษสุดๆครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับพี่ชายของผมคนหนึ่งนะครับ บุคคลท่านนี้นะครับมีความสนใจในเรื่องราวของ สิ่งต่างๆ นอกโลกนะครับ ผมเชื่อว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งนะครับที่มองท้องฟ้ามากที่สุดในประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมนัดกับพี่ชายของผมคนนี้นะครับ ก็มีเรื่องราวที่จะต้องคุยกันในหลากหลายเรื่องนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องราวของ ยูเอฟโอ จริงๆ LA นี่คนไทยทั้งนั้นนะแต่พ่อออสสั่งว่าห้ามไป
ใช่ ห้ามไปห้ามไปพอเริ่มโตเป็นวัยรุ่นมีแก๊งของเราก็จะเป็นเหมือนแก๊งแบบพังจ๋าๆเน้นความรุนแรงแล้วก็เริ่มไปประจันบานกันระหว่างกลุ่มเราก็จะไปยืนรอตามสี่แยกเล็กๆในซอยเข้าไปแล้วก็งัดวิทยุ
เฮ้ย
คือจำได้ในเซตแรกเอาขึ้นมาบนรถเนี่ยลั่นมากในเมืองไทยเป็นแสนอ่ะกลางคืนเราก็ไปเที่ยว
แพงมากอ่ะ
house party ก็จะมีเด็กสัก8-9 ขวบเนี่ยเดินมาแล้วก็บอกว่าเอายาไหม
เฮ้ย
ตอนนี้ดูจากแผนการเรียนแล้วเนี่ยเวลาที่เพื่อนจบอะคุณไม่จบ
ใครจะรู้เนี่ยพีท ทองเจือไปอยู่ ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน .com หรือเข้าไปที่ LINE @บางอ้อหรือ QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ และผมขอเรียกพี่ชายคนนี้ว่ามิสเตอร์ ยูเอฟโอ นะครับ <laughs> พี่พีททองเจือ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พีทครับ โอ้ขอบคุณพี่พีทมากๆเลยนะครับที่สละเวลามาแล้วก็มาพูดคุยกับเราหนุ่มคงกระพัน official ต้องบอก FC ว่าจริงๆพี่พีทเนี่ยก็
เป็น FC ครับเป็น FC ช่องครับด
<laughs> ดูช่องเราบ่อยนะฮะ
ู
ชอบแนวไหนพี่
ไม่บ่อยดูทุกวันเลยครับ
เหรอ
คือใช้คำว่าถ้าเป็นส่วนตัวเนี่ยทุกวันจะต้องมีไทม์ไลน์ที่เป็นช่องหนุ่มคงกระพัน
ครับ
ก็คือต้องมีช่วงหนึ่งของวัน
โอ้
ส่วนมากจะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่
ถ้าไม่เช้าก็ต้องก่อนนอน
ครับ
ชอบทุกคอนเทนต์ครับสุดยอดเจ๋งมาก
ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำต่อไปครับให้กำลังใจ
ขอบคุณครับพี่พีทขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่วันนี้เป็นแขกรับเชิญนะฮะแล้วพี่พีทกับหนุ่มนี่เคยเล่นละครด้วยกันนะครับ
ครับทำงานด้วยกันหลายปี
นะฮะเยอะมากนะครับแล้วก็ จริงๆวันนี้ที่อยากจะคุยกับพี่พีทเนี่ยนอกจากเรื่องราวของ ยูเอฟโอ มนุษย์ต่างดาวแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องราวของชีวิตนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกานะที่พี่พีทอาจจะไม่ค่อยได้เล่าที่ไหน
ใช่ใช่ครับ
นะครับพี่พีทครับจะเริ่มต้นเล่าเรื่องราวของพี่พีทเนี่ยตั้งแต่เกิดเลยพี่พีทเกิดที่อเมริกาถูกไหม
เกิดอเมริกาครับเกิดที่อเมริกาแล้วก็
นะ
เกิดปี 1968 นะครับแล้วก็
ครับ 70
ใช่ช่วงนั้นก็เป็นเด็กที่อ่านนิยายวิทยาศาสตร์ตั้งแต่เด็ก
ครับ
นะครับแล้วก็รู้สึกเราชื่นชอบสิ่งแบบนี้แล้วก็ชอบดูอะไรที่มันเป็นไซไฟทั้งหลายแล้วก็อยู่ที่อเมริกาจนถึงประมาณ8ขวบ
เหรออยู่ถึง8
นะฮะ
ขวบแล้วก็มาเมืองไทยอ่ะ
ถึง 8ขวบแล้วกลับมาเมืองไทย
ครับ
ก็กลับมาตอนประมาณ8ขวบกว่าแล้วก็ไม่ทราบว่าพฤติกรรมเหมือนกันหรือเปล่าก่อนเปิดเทอมทุกครั้งเนี่ยเราต้องไปศึกษาพันธุ์ ไปปะ เคยไปไหม
<laughs> ผมเด็กต่างจังหวัด
เคย
แต่ผมเคยไปศึกษาพันธุ์
เราพี่ไปเนี่ยพี่จะชอบไปอยู่ตรงที่เขาขายนิยายวิทยาศาสตร์
อืม มี
ชอบซื้อนิยายวิทยาศาสตร์มาอ่าน
ผมชอบ
มันก็จะมีเรื่องหลุมดำมีแบล็คโฮล
เออ เออ
ซึ่งเกิดจากบิ๊กแบง
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เพื่อนรอบคนรอบตัวทุกคนที่เขาจะอ่านนะ
ใช่
เพราะมันเข้าใจ
ยาก
ยาก
ครับ
นักวิทยาศาสตร์ก็จะบอกว่ามันเป็นดาวดวงหนึ่งที่มันดูดทุกอย่างเข้าไป
เออ
แล้วดูดเข้าไปถ้ามันทะลุเข้าไปไอ้คำว่าทะลุเข้าไปเนี่ยอาจจะเป็นคนวัตถุสิ่งของหรือจิตหรือยานหรือใดๆที่พอทะลุปุ๊บ มันวาร์ปไปโผล่อีก
ที่หนึ่งซึ่งอยู่ไกลมากหรือว่า
ที่หนึ่ง เราก็ ใช่เรื่องมันสนุกมากมันไม่ได้เหมือนเรื่องอื่นๆอะแล้วเราต้อง
เออเออ อ่า
มีจินตนาการตามนิดนึง
ครับ ครับ
ก็กลับมาตอนประมาณ8ขวบกว่าแล้วก็ อยู่เมืองไทยจนถึง10 13ก็8 9 10 11 12 5ปี
ครับแล้วก็กลับไป
แล้วก็กลับไปผจญภัยที่นู่นต่อ
ก็แสดงว่ากลับไปใช้ชีวิตช่วงวัยรุ่นที่อเมริกา
ใช่ครับใช่
จริงๆช่วงวัยรุ่นที่อเมริกาของพี่พีทเนี่ยที่บอกว่าช่วงเวลานั้นนะก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจครับพี่คนไทยในอเมริกาตอนนั้นบรรยากาศเป็นไงพี่
ก็ มันช่วงนั้นยังเป็นยุคแบบ80อยู่อะยังไม่มีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเท่าไหร่นะครับแล้วก็
ครับ
เมื่อก่อนทำงานวงการบันเทิงตั้งแต่เด็กๆก็เราก็มีเงินติดคุณพ่อคุณแม่ก็ให้เงินติดตัวไปส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เยอะมาก
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ไปที่นู่นก็ประเด็นสำคัญเลยที่ทำให้เรามีความแตกต่างจากเด็กคนไทยอื่นๆที่ไปเรียนเมืองนอกเนี่ยคือ
ครับ ครับ
คุณพ่อคุณแม่ไม่ส่งเงินไปให้
เฮ้ย
ใช่ใช่
จริงเหรอพี่
ทุกคนเคยคิดว่าผมไปเรียนเป็นเด็กนอกใช่ไหม
ก็ใช่ดิ
กดตู้ ATM เอาเงิน
เอาก็ต้องอย่างนั้นเออ
หรือว่าแม่ขอค่าเล่าเรียนแม่อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องอย่างแรกเลยต้องขออนุญาตให้เครดิตคุณพ่อคุณแม่
เออเออ ครับ ครับ
ใจแข็งมากที่ปล่อยเราออกไปสู่โลกกว้างใบนั้นโดยที่ถ้าเป็นพี่พีชอาจจะต้องคิดเยอะว่า เราจะได้ลูกกลับมาในสภาพไหน
ก็นั่นน่ะสิแล้ว
พอใช่ไหม
วัยรุ่นเลยอ่ะกำลังพีคเลยอ่ะตอนนั้นน่ะ
วัยรุ่นเนี่ยใช่ใช่แล้วก็
พี่พีทอยู่กับใครอ่ะที่เมืองนอก
โอ้โหผจญภัยมากครับคือบินไปวันแรกเนี่ยนะครับคุณพ่อคุณแม่ไม่ไปส่งนะครับ
อ่า ครับ
ก็บินส่งขึ้นเครื่องไปลงที่นิวยอร์กตอนนั้นเป็น
โอ้โหมหานครเลยนิวยอร์กอืม
ใช่แล้วผมก็ไม่เคยบินคนเดียวครับตอนบินเนี่ยให้ไปลงที่ยุโรปเพื่อที่ต่อเครื่อง
ครับ ครับ ครับ
แค่ต่อเครื่องนั้นก็ยากแล้วครับแล้วก็ไปลงนิวยอร์ก
ครับ ครับ
ก็พอลงเครื่องปุ๊บเป็นคุณลุงคุณป้าซึ่งเป็นนามสกุลทองเจือเหมือนกันตอนนั้นท่านเป็นผู้บริหารใหญ่ที่
ครับ
IBM ที่นิวยอร์ก
ครับ
ท่านก็ test เราตั้งแต่วันแรก
ครับ
ก็คือ ลงเครื่องเนี่ยเขาไม่มารับเราเดี๋ยวนั้น
เอ้า
ใช่
ตั้งใจ
ดู
ทดสอบ <laughs> ดูว่าเฮ้ยพีทจะเอาตัวรอดได้ไหมวะ
จะเอายังไงจะเอายังไง <laughs>
<laughs> ไม่มาด้วย
ใช่แล้วมันไม่มีโทรเดี๋ยวนี้เราโทรศัพท์ใช่ไหมหรือว่าไลน์หรือว่าโทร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 จนกว่าจะรับ
เออ ใช่ ครับครับ ครับ
มันไม่มีอะไรไง
เออ
พี่ก็เลยเข็นกระเป๋ามาตั้ง
ครับ
สองใบแล้วก็นั่งอยู่กับกระเป๋า
เออ
ตอนนั้นก็จำได้ว่าอยู่2-3 ชั่วโมงก็นั่งอยู่กับพื้นเลยก็นั่ง
ครับ
อยู่กับกระเป๋า
รอไป
ใช่หรอก็สุดท้ายเขาเข้ามาก็แล้วก็วันรุ่งขึ้น
เออ
ท่านก็พาไปที่โรงเรียน
ครับ
ชื่อ White Plains High School ที่นิวยอร์ก
ฮะ ฮะ
อยู่ขอบนอกของนิวยอร์กหน่อยก็ วันรุ่งขึ้นเข้าเรียนเลยคืออย่างนี้ครับ สงสัยแล้วไปอยู่เมืองนอกยังไง คือ
นั่นสิ
ผมมาเกิดที่อเมริกา US citizen ก็คือ
ครับ
US citizen เนี่ยคือ
มีสัญชาติอเมริกันอืม
สัญชาติอเมริกันครับ เข้าเรียนโรงเรียนของรัฐบาลฟรีทุกอย่างพอเรียนฟรีกินฟรีอาหารที่โรงเรียนกินฟรีเนี่ยมันก็
ครับ ครับ
save ได้ในระดับหนึ่ง
อืม
เขาเรียนเลยก็สนุกมากก็เป็นเด็กเอเชียที่นิวยอร์กตอนนั้นเด็กเอเชียน้อยมากแทบในโรงเรียนก็คือเข้าไปแล้วก็
ครับครับ อืม
เด๋อเด๋อด่ามากแล้วก็แบบผมภาษาอังกฤษก็ยังไม่ได้ตอนนั้นแค่13เองครับแล้วก็
เฮ้ยแต่พี่อยู่
เซนต์คาเบรียลอยู่เซนต์คาเบรียล
จนถึง 8 ขวบไม่เหรออยู่ที่อเมริกาจนถึง 8 ขวบ
ถึง 8 ขวบ ก็กลับมามันกำลังคาบเลี้ยวคือมาถึงก็มาเป็นภาษาไทยไงมันก็เลยยังไม่ได้สักอันหนึ่ง <laughs> ไม่ได้ คือไม่มันยังไม่ได้เต็มที่ไม่ได้เต็มที่นะครับแล้วก็เลย
<laughs> เออ เออครับครับเข้าใจ ครับ
กลับไปก็เข้ากับใครเขาไม่ได้เลย เพราะว่าสังคมไทยความเป็นไทย
เออ เออ
การแต่งตัวคือไม่มีเราไม่เข้าใจอะไรของเขาเลย
ครับ
แล้วก็เข้ากับใครไม่ได้จนกระทั่งเรียนไปสักเกือบอาทิตย์หนึ่งก็ไปได้เพื่อนเป็นกลุ่มผู้หญิงอยู่ในคลาสศิลปะ
ครับ
ก็เป็นเด็กผู้หญิงประมาณ 7-8 คน
ครับ
เขาก็เหมือนเห็นเรามาคนเดียวนั่งเงียบๆเขาก็เลยเริ่มมาชวนคุย
เออ
บอกมาจากไหนบอกมาจาก Bangkok
อืม ฝรั่งใช่ไหม
ฝรั่งอะฝรั่ง
อ่าฝรั่ง
Bangkok Thailand
อืม
เขาก็แบบมีเพื่อนไหมบอกไม่มีเลย เอ้ามีเพื่อนบอกแล้วมีคน make friend ไหมไม่มีเลยด้วย behavior มันคือมันต่างกันมากคนมันคนละสังคมอ่ะ
เออ ครับครับ ครับ
ก็เออเขาก็เริ่มไปไหนก็เริ่มเริ่มเรียกเราเริ่มเริ่มชวนไป
อืม
hang out พอเจอพวกแก๊งผู้หญิงพวกนั้นแล้วก็จะไปเจอเพื่อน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 ๆก็จะแบบเดี๋ยววันเสาร์ไปด้วยกันเขาบอกไปไหนเออเดี๋ยวพาไปนิวยอร์กคือนั่งรถไฟเข้าไปในเมือง
ครับ อันนี้อยู่ชานเมืองถูกไหมอยู่นอกนิวยอร์ก
ใช่อยู่ชานเมืองก็เข้าไปมันก็นัดเจอสถานีรถไฟมันก็มาถึงมันก็แบกวิทยุอันใหญ่
ครับ อ่า
ไอ้ที่เล่นคาสเซ็ตเทปอะเราก็ไปพอไปถึงปุ๊บแล้วคิดว่าทำอะไรมันก็ไปหามุมกลาง
ครับ
แถวแบบไทม์สแควร์เลยครับแล้วก็ตั้งมุมแล้วก็หมวกวางแล้วก็เพื่อนสองคนก็เต้น
ครับ อ่า เฮ้ย
เบรกแดนซ์แล้วก็ เปิดหมวก
เหรอ
เราก็เลยว่าคือเราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็น breaker ไง
เออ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 
ก็เลยนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็เป็นคนคอยเก็บเงินใส่ใส่กระเป๋าให้เขาก็นั่งก็คือเสาร์อาทิตย์ก็จะใช้ชีวิตแบบนั้น
ฮะ เหรอโอ้โหเท่ว่ะพี่อันนี้โคตรเท่เลย
ใช่ใช่ ใช่เพราะเราไม่รู้ไม่เคยรู้ว่าแบบเพื่อนเป็น
ก็
breaker
แก๊งผู้หญิงที่เรียนศิลปะด้วยกันแก๊งนั้นนะ
อ่า เอออันนี้พวกผู้ชาย
อันนี้จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ชาย
เออไปรู้จักพวกผู้ชายในคลาสพละ
อ๋อ เต้นเบรกแดนตึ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 นแล้วก็เปิดหมวก
ใช่ใช่แบบนั้นใช่ใช่ ใช่
แล้วเขาแบ่งตังค์ให้พี่ป่ะ
ไม่แบ่ง
ไม่แบ่ง
ไม่แต่เราไม่ต้องการแต่ว่า
เออเออ
เที่ยงเนี้ยเวลาซื้อฮอทดอกก็ซื้อแบ่งกันกินเขาก็ซื้อ
อ๋อเอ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 อ
ไป 3คนก็ซื้อ3 อันเราก็ไม่ได้แบบไปขออะไรเขาก็เหมือนเราก็สนุกอะวัยรุ่นก็ไปนั่งอยู่เขาแล้วก็
ครับ อ่า ครับ
ตรงนั้นก็ทำให้เราตื่นตาตื่นใจเราเห็นสิ่งใดๆ
ครับ พี่แล้วฝรั่งเนี่ยในยุคนั้นอ่ะ80เนี่ยเขามีแบบที่เคยได้ยินนะพี่เหยียดคนเอเชียไหม
ตอนนั้นยังคือโชคดีพี่วิทย์ตัวสูง
ตอนนั้นยังเหรอ อ๋อพี่เท่าเขานะเออ
แล้วก็ เท่าเขาแล้วดูไม่เป็นคนจีนเท่าไหร่
เออเพราะว่า
ก็ยังพอรอดเพราะฉะนั้นก็จะมีเม็กซิกัน
ครับ
มีพวกปุโตริโกมีใดๆมันก็เลยอาจจะคล้ายบ้างในบางทีก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาแต่มันมีจุด
เออ ครับ ครับ ครับ
turning point ครับ turning point คือบ้านคุณลุงดูแลดีมากแล้วคุณย่าเนี่ยเป็นหม่อมราชวงศ์ก็ในบ้านก็ระเบียบเป๊ะคือไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความเรียบร้อยในการเป็นอยู่
เออ ครับ ฮะ ครับ ครับ
แต่ด้วยความที่เราอยู่ในนิวยอร์กอะพอลงกระไดบ้านมา
ครับ
บ้านที่นู่นไม่มีรั้วใช่ไหม
ฮะ
ลงกระไดบ้านมาปุ๊บก็จะมีเด็กสัก8-9 ขวบเนี่ยเดินมาแล้วก็บอกว่า เอายาไหม
อ้าว
ก็แต่ว่าในยุค 80 ยุคนั้นเนี่ยก็คือเฮโรอีนทุกวันนั้นเฮโรอีนสมัยก่อนเฮโรอีนแล้วก็อื่นๆ acid นู่นนี่นั่นลงกระไดมาหรือว่าจะกลับบ้านเนี่ยจะเจอพวกนี้ทุกวันอันนี้เป็น
สมัยก่อนเฮโรอีนเนี่ย เออ
turning point ทันที
เหรอ
สักแป๊บหนึ่งคุณลุงก็บอกว่า เราต้องย้ายเมืองนะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงมันกลัวว่าเราจะ
เฮ้ย
ตกไปในหลุมนั้น
กลุ่มนี้ใช่ไหมพี่อ๋อไปเล่าให้คุณแม่ฟังคุณแม่เป็นห่วงก็เลยไปบอกคุณลุง
ใช่ใช่ใช่ ใช่
บอกให้พี่ย้ายเมืองเหอะเพราะว่าอยู่บ้านพี่นี่ น่าเป็นห่วงแล้วเอ๊ะจริงๆบ้านของคุณลุงพี่พีทเนี่ยก็น่าจะอยู่ใน
ใช่
area ที่ดีนะเขาเป็นผู้บริหารใหญ่
ดีครับแต่ว่านิวยอร์กอะครับมันก็คือนิวยอร์ก
นิวยอร์กใช่ไหมพี่เออ
ใช่นิวยอร์กมันหลายๆท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกแต่ว่ามันเป็นเมืองที่การแข่งขันสูง
เออ ครับ
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน
ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครเลือกทางเดินหรือ way of life ที่มันโอเคมันก็จะมีชีวิตที่ใช้ได้คราวนี้
เออ เออ แล้วตกลงย้ายไหมพี่
ด้วยความเป็นวัยรุ่น ย้ายครับย้ายทันที
ย้ายเหรอ
ก็ย้ายไปอยู่แถว โอคลาโฮมา ไกลมากก็คือประเทศอเมริกาเป็นอย่างนี้
เออเออ
เราจากนิวยอร์กฝั่งนี้เป็น LA ใช่ไหมฮะเราย้ายไปอยู่ตรงกลางประเทศคาวบอยแบบ
ฮะ ฮะ
<laughs> คาวบอยโคตรแบบใส่บูทคาวบอยหมวกคาวบอย
ดึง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 เออเออ
รถกระบะแบบก็คือแบบ rocker แท้ๆเลยแล้วเป็นเมืองอินเดียนแดง
เออ คนละโลกเลยนะกับนิวยอร์กนะ ครับไปอยู่โอกลาโฮมาอยู่กับใคร
หลายอย่างโอ้นี่เป็นคำถามที่ดีคือเพราะว่าเราคือถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่วางแผนให้ใช่ไหม
<laughs> เออ ก็พี่เป็นเด็กอะเออ
คุณพ่อคุณแม่วางแผนก็จะแบบแรกๆเนี่ยก็มีพี่ที่รู้จักไปเรียนปริญญาตรีอยู่ตอนนี้ต้อง
เออ
ขออนุญาตขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับที่ตอนนั้นดูแลเราตอนที่เราเพิ่งไปถึงก็
ครับครับ ครับ
ไปอยู่เขาชั่วคราว
ครับ
แล้วเราก็ด้วยวัยด้วยอะไรต่างๆนานาเราก็อยู่เขาสักปีนึงกว่าๆแล้วเราก็แยกออกมาพอออกมาก็ด้วยความที่เราไม่มีเงิน
ครับ
สำรองเยอะๆอ่ะคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ส่งเงินมาให้ประจำอาจจะสัก
ครับ
5-6 เดือนส่งมาสัก10,000เราก็อยู่แบบ ใช้คำว่าวันต่อวันก็ได้นะเราก็ทำงานสารพัดเท่าที่ทำได้
พี่พีทำงานอะไรบ้างพี่เล่าให้ฟังหน่อย
โอ้ย
ส่วนใหญ่คนไทยไปอยู่ที่นั่นผมเดาเลยนะเด็กเสิร์ฟ
ทำงาน ไม่เลยอันนี้ตัดหญ้างานใช้แรงงานไม่ได้เข้าร้านอาหารเลยครับใช่ใช่ตัดหญ้าปูหญ้าริมถนนริมทางด่วนริมถนนใหญ่
ร้านอาหาร ฮึ เหรอเหรอ เอาแล้วพี่พีทำเป็นได้ไง
เพื่อนเพื่อนทำอยู่แล้วแล้วก็ชวนไป
อ๋อ
เราก็เลยไปทำกับเขาแล้วก็
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
จะได้เงินเยอะช่วงหน้าหนาว
เพราะว่า
หน้าหนาวหิมะตกหิมะตกเนี่ยแล้วพื้นจะเป็นน้ำแข็งหมด
ครับ
ก็รถเนี่ยวิ่งมันชอบเอียงไปเอียงมาชอบตกข้างทาง
<laughs> สไลด์สไลด์เออ
เราก็จะไปยืนรอตามสี่แยกเล็กๆในซอยอ่ะแล้วพอรถมันเอียงไปเราก็จะไปช่วยเขาเข็นขึ้นมาเขาก็จะ
เออเออ ติด
แล้วเขาจะไม่ลงมาเขาต้องโยนเงินออกมาเพราะว่าถ้าลงมาก็รถมันก็ ต้องเริ่มใหม่
ไหลอีก เออเหรอ
เขาก็จะแบบโยนมาแล้วก็ไปเก็บก็ 25 เซน50
เหรอ
เซนบ้าง10 20 บาท30 บาทอะไรเงี้ยแล้วก็เก็บ
โอ้โหเขาให้ที25 เซนเองเหรอพี่ไม่ใช่แบบ
ใช่ใช่ก็โยนเหรียญออกมาใช่มันเขาจะไปให้ทีแบบ100
ไม่ได้เหรอ
200คงไม่ได้มั้ง
แล้วชีวิตพี่ไปอยู่ยังไงมันหนาวไงแล้วพี่ไปอยู่ตามซอกพี่
ก็อยู่แล้วก็สนุก
ใครจะรู้เนี่ยพีท ทองเจือไปอยู่
<laughs> ก็ใช้ชีวิตแบบนั้นแล้ว
ลำบากลำบนมาก
ก็ปูหญ้าริมถนนหลวงทั้งหลายตามเกาะกลางนะครับแล้วก็
ครับ ครับ ครับครับ
ประคับประคองกันไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ผจญภัยย้ายที่ไปเรื่อยๆมี
อืม แต่อยู่ในโอกาโฮมาถูกไหมพี่แต่ว่าย้ายไปเรื่อย
อยู่ในหัวมาก อย่าย้ายเมืองนะครับแล้วก็
อ่าอ่า
สุดท้ายก็ไปได้กลุ่มเพื่อนซึ่งเพื่อนก็เป็นเด็กเด็กสเก็ตเป็นพังเป็นอะไรพวกนี้คือพวกนี้เขาก็จะแบบมีวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกัน
เออ เออ ครับ ครับ
ก็ได้เป็นเพื่อนกลุ่มนั้นแล้วก็จะมีเพื่อนเป็นพวกกลุ่มคนดำ
ครับ
บางทีนั่งเรียนอยู่อย่างเงี้ยเราจะนั่งอยู่หลังๆห้องแล้วก็ติดติดประตูหน่อยมันก็จะมาเคาะเรียก
เออ
พี่หันออกไปครูสอนแล้วก็มันก็บอก ออกมาพี่ก็พอ
เฮ้ยพีท
เราก็ออกไปเราก็ไปกับมันก็
come on เออ
ไม่โดดเรียนแต่ว่าบางทีกลางวันก็เรียกว่า skip class เราไม่โดดทั้งวันเราจะออกไปนิดนึง
เออ
ก็ออกไปมันก็แบบพาขึ้นรถบางทีก็ขับไปตามห้างเงี้ย
ไปทำอะไรอ่ะ
นี่ดิตอนแรกก็ไม่รู้ว่าทำอะไรเราก็คือพี่เป็นสาย
เออ
chill ไม่เยอะเรื่องอ่ะคนเลยแบบเพื่อนๆเลยชอบเพราะเราไม่ค่อยพูดอะไรที่มันถามเถิมอะไรน่ารำคาญไงคือไปก็ไปแล้วมันก็
เออ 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 เออ
เห็นรถคันนี้ดูโอเคมันก็จอด พอลงไปเราก็กำลังมองมันทำอะไรวะเดินไปก็มันก็ถอดแจ็คเก็ตแล้วก็เอาพันข้อมือมันก็ทุบกระจก
เฮ้ย โจรกรรมเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ขโมยของ
ก็เข้าไปแล้วก็งัดวิทยุ
เฮ้ย
ใช่พอแล้วก็งัดออกมาคือจำได้ในเซตแรกเอาขึ้นมาบนรถเนี่ยงัดแล้วก็เปิดท้ายเอาแอมมาลำโพง
เออเออ
ชุดนั้นเป็นนาคามิชิทั้งหมดตอนนั้นก็ดังมากนะนาคามิชิลั่นมากในเมืองไทยเป็นแสนอ่ะก็คือ
โหแพงมากอ่ะเออ
front amp เอิมลำโพง ขึ้นมาพี่แบบโอ้โหเฮียอะไรอะไรเนี่ย
Hey man, what are you doing, man?
ใช่ แล้วก็แบบพี่ก็แบบโอ้โห
<laughs>
คือ
ทำอะไรมึงเนี่ย
โอเคมันก็พาไปเลี้ยงข้าวเลยแบบคือแบบ คงไปด้วยครั้งเดียวพอรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่แต่ว่าเราก็มันไม่ผิดเพราะเราไม่รู้ ก็ทำให้มีความหลากหลายในการเจอคน
ครับ
นะครับแล้วก็เลือกกลุ่มก็เลยผ่านเหตุการณ์ต่างๆมามากมายนะครับแล้วก็ไม่มีเงื่อนไขของการบังคับจากคุณพ่อคุณแม่ทำให้เรามีอิสระในการใช้ชีวิตได้มากเราก็จะต้องผ่านการเรียนรู้ในสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดี
ครับ ครับ
ควบคู่กันไป
ครับ
นะครับช่วงนั้นเนี่ยก็คือพีคือนักเรียนที่เรียนที่อเมริกาเนี่ยนะครับที่เรียนโรงเรียนรัฐบาลเนี่ยจะต้องมี
ครับ ครับ
guardian
อ่า
guardian ก็คือต้องมีผู้ปกครองที่รับรอง
ครับ
ว่าเป็นผู้ปกครองดูแลเด็กคนนี้อย่างถูกกฎหมาย
อ่า
ใช่ไหมครับซึ่งตอนแรกเรามีตอนหลังเราไม่มีแล้วเพราะเราออกมาผจญภัยแล้วก็มันต้องทุกๆก่อนเปิดเทอมต้องมีการเซ็นเอกสารจากผู้ปกครอง
อ่าใช่ ครับ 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 การเดียนเนี่ยนะนะ
guardian เราก็
ฮะ ให้ใครเซ็นนะ
ปลอมลายเซ็นเลย
ปลอมเลยเพราะเราไม่มี
ปลอมลายเซ็นใช่เราก็ไม่มีช่วงม.5 ม.6 เนี่ยปลอมปุ๊บแล้วก็เริ่มกลางคืนก็ออกไปเที่ยวตามภาษาวัยรุ่นแต่ว่ามันไม่ได้เที่ยวคลับเที่ยวบาร์เพราะเราไม่มีเงิน
ครับ
เราก็ไปเที่ยว house party ก็เริ่มสนุกเริ่มดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ ก็ช่วงสักม.5 ม.6 ช่วงนั้นก็เริ่มเดือดเพราะว่าเด็กผู้ชายรวมกันเยอะๆอ่ะแล้วก็ค่อนข้างห้าวอ่ะก็เริ่มมีการ
เดือดนี่คืออะไรตีรันฟันแทง
ก็เริ่มมีการปะทะกันระหว่างกลุ่ม
เหรอ จริงป่ะพี่ตอนนั้นวัยรุ่นน่ะมันเหมือนเด็กไทยไหมที่แบบว่าช่างกลเฮ้ยโรงเรียนนี้โรงเรียนนี้ตีกันเหมือนไหม
ใช่ใช่ เขาไม่โรงเรียนครับ
เป็นกลุ่ม
เป็นกลุ
เป็นแก๊ง่
มที่นู่นมันจะแบ่งเป็นแบบเป็นพวก jock ก็คือพวกนักกีฬาเป็นนักกีฬาเล่นบอลเล่นบาสเล่นอะไรเขาจะเป็นกลุ่มหนึ่ง
อ่า
ของเราก็จะเป็นเหมือนแก๊งแบบ คูลๆหน่อยก็รวมทั้งกลุ่มที่ชอบปาร์ตี้
อ่า
แล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็นพังจ๋าๆที่แบบ
แต่ง
เน้นความรุนแรง
อ่าแปลกๆนะเจาะเจอเออ
ใช่แล้วก็กลุ่มคนดำอะไรพวกนี้แต่โชคดีกลุ่มพีพีเนี่ยมีรวมทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็เริ่มไปประจันบานกันระหว่างกลุ่มกลางคืน
เวลาฝรั่งเนี่ยเขาตีกันนะพี่นะ <laughs> อย่างที่พี่บอกว่าจะปะทะกันระหว่างแก๊งอย่างคนไทยเนี่ยสาเหตุมันง่ายมากเลยบางทีมองหน้ากันเดินหมั่นไส้กันก็ตีกันของฝรั่งเนี่ยพี่มีปัญหากันด้วยเรื่องอะไร
ใช่ใช่ เหม็นขี้หน้ากันตั้งแต่เด็กๆคือคนไทยเราจะไปเจอกันตอนเรียนแต่ฝรั่งเนี่ยมันต่างจากคนไทยตรงที่ด้วยความเมืองเดียวกันเนี่ยมันก็จะเห็นกันตั้งแต่เด็กแล้วก็พอเริ่มโตทุกคนก็จะชัดว่าคนแต่ละคนจะแยกสายไปทางไหน
ครับ อ่า
แต่ก็จะเริ่มคอมเมนต์กันตั้งแต่เด็กๆเราเป็นคนเอเชียเขาจะไม่ค่อยสนใจเรา
อืม ครับเป้าหมายก็คือฝรั่ง
ฝรั่งเขาพอเริ่มโตเป็นวัยรุ่นมีแก๊ง
ไปปาร์ตี้
แล้วไปปาร์ตี้แล้วก็ไปเจอกันแล้วก็จะเกิดเหตุที่ปาร์ตี้แต่ก็จะไม่ตีกันข้างในจะออกมาข้างนอกหรือว่านัด
อ่า อ๋อ แล้วเวลาซัดกันเนี่ยมีอาวุธไหมพี่
ใช่ ไม่มีฮะ
มือไม้อย่างเดียวหมัดอย่างเดียว
มือ ไม้ก็เดือดดีโฟคิง
<laughs> พวกนี้
<laughs> พี่พี่ก็ พี่จะอยู่แนวหน้าเราก็คือจะเป็นตัวเปิด
เฮ้ย
ก็มันก็เพื่อน
<laughs> พี่ลองเล่าสักเหตุการณ์ได้ไหมพี่แบบว่าสมมติไปเจอกันแล้วแบบว่า
ก็คือพอแก๊งสัก
อ่า
20-30 คนก็ยืนเรียงแถวพร้อมนะเราก็ส่วนมากเจอมันจะต้องปะทะคารมกันก่อนเพื่อนที่กำลังทะเลาะเนี่ยอยู่ข้างๆก็คืออยู่ประมาณนี้แหละพี่พีก็ยืนส่วนมากจะนิ่งๆแล้วจะเป็นคนแบบไม่ค่อยพูดเยอะ
เออเออ เออ เออ
ก็เลยไม่ค่อยอยู่ในสายตาไก่พวกที่แบบเสียงดังๆคือเราก็ยืนนิ่งๆพอเริ่มรู้สึกว่าไอ้คนนั้นมัน
เออ
ใช้คำพูดที่ไม่ค่อยเคารพเพื่อนเราแล้ว ก็จะดูจังหวะแล้วก็ดูซ้ายดูขวาเราก็เป็นคนเปี้ยงคนแรก
เปรี้ยงเลย
พอเปี้ยงปุ๊บพี่ก็ถอยเป็นหน้าที่ของทุกคนเข้าไปต่อ ใช่แล้วพี่ก็จะยืนดูใช่ตัวเปิดแล้วก็ตัวเก็บตัวที่แบบถ้าเพื่อนคนไหนโดนลุม
<laughs> ตัวเปิดตัวเปิด เออโอ้โห
2-3 คนจะเข้าไปช่วยแต่ถ้าไม่งั้นก็จะยืนดูรอบๆ
อืม อืม
แล้วก็เริ่มมีชื่อเสียงเพราะว่า
เฮ้ย
พี่เตะเป็น
จริงเหรอพี่
ฝรั่งมันเตะไม่เป็นไงฝรั่งมันชอบรัดแล้วก็ดึงลงพื้น wrestling ใช่
เหรอ เออเออเออล็อกล็อกล็อกเออ
WWF
เรามวยไทยอ่ะเรามวยไทย
ใช่พี่ก็จะดูแล้วก็มันก็จะมีแบบเข้ามาจะพยายามเข้าตัวแล้วก็ถีบ
ครับ อ่า
สไตล์ไทยถีบยอดอกก่อน
ฮะ
ถีบเปี้ยงเปี้ยงแล้วก็บิดกับไปฟาดหางใส่ก้านคอ
โอ้โห
ก็ล่วงพอล่วงปุ๊บมันก็เริ่มมีชื่อเสียง
ครับ
ว่าคนนี้เขา มันไม่รู้จักมวยไทย
แม่งเจ๋งเว้ย
เหมือนบอกว่าเขาเรียกว่า flying kick อย่าไปเข้าใกล้คนนี้ <laughs> ก็เริ่มมี
<laughs> เขาเรียกพี่ว่าไงนะพีท
พี่ก็เรียกไม่เรียกว่าคนนี้ก็คือมันไม่รู้จักชื่อเพราะมันมีคนละแก๊ง
เออ เออ
มันก็เรียกว่า
ไอ้ flying kick
มัน มีตัวหนึ่งที่มันมี flying kick มันมีเตะที่มันบินได้อยู่คนหนึ่ง
เออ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 
ก็เริ่มมีชื่อเสียงก็เริ่มอะไรประมาณนี้ก็
เออ เออ
แต่ก็ปะทะกันก็น่าจะสัก10 กว่าครั้งตลอดสักช่วงม.6
ใช้ได้
แต่สิ่งที่มันก้องอยู่ในหัวเสมอ ก็คืออาจจะเป็นคำสอนคุณแม่ที่สอนเรามาตั้งแต่เด็กๆพอเราไปทำบางอย่างที่มันไม่ค่อยโอเคมันก็จะมีมุมนั้นที่คุณแม่เคยพูดถึงหรืออาจจะ relate ได้ก้องมาในหัวว่าแบบ
ครับ
มันก็เหมือนคอยดึงเราเอาไว้
ดึงไม่ให้ลงถลำลึกลงไปในสิ่งไม่ดีใช่ไหมพี่
ลึกไปแต่ก็สุดท้ายแล้วมันไม่มีกรอบหรอก <laughs> มันก็ทะลุไปหลายมิตินะครับแล้วก็ ช่วงม.6 จำได้ว่าช่วงนั้นไม่สบายไม่ไปโรงเรียนสัก4 วันปรากฏว่า principal ก็คือครูใหญ่เขาจะมีคนที่ดูแลเราเป็นคนดำ
ครับ ครับ ครับ
ก็มาขอที่บ้านมีก็เปิดไปก็ตกใจเขามาได้ไงเขาบอกเขาถามเพื่อนๆแล้วก็
เออ เออ
เขาก็บอกว่าเป็นอะไรทำไมไม่มาโรงเรียนผมบอกว่าไม่สบายผมปวดหัวมากปวดมา3 วันแล้วเนี่ย
ครับ
เขาบอกเดินขึ้นรถเดี๋ยวพาไปหาหมอบอกจริงเหรอเฮ้ยมันมีดูแลอย่างนี้นะเขาบอกว่าจริงๆพอขึ้นรถไปเขาก็บอกว่าผมรู้นะว่าเอกสารที่คุณเซ็นมาของทุกเทอมคุณ
เอ้ยเขาก็น่ารักนะ ใช่แน่โอ้ย
เซ็นเอง แต่อย่างน้อยคุณก็ยังอยู่ในโรงเรียนก็ยังถือว่าคุณมีความตั้งใจ
เออ
ในระดับเดียว
เฮ้ยเขาน่ารักนะเออ principal ก็น่ารักมากเออ
ในระดับหนึ่ง แล้วก็เขาขับพาพี่ไม่ได้พาไปโรงพยาบาลไปคลินิกคนจีนพาไปฝังเข็ม
ครับ อ้าว เอ้ยเหรอ
ใช่
เหรอ
ออกเงินให้ด้วย
เหรอโอ้เขาน่ารักมาก
ใช่ น่ารักมากแล้วก็เขาก็ไม่พากลับบ้านพากลับไปที่โรงเรียนที่ออฟฟิศเขาก็บอกว่า
ครับ
ตอนนี้ดูจากแผนงานแผนการเรียนแล้วเนี่ย เวลาที่เพื่อนจบอะคุณไม่จบ
เพราะว่า
หน่วยกิตไม่พอ
เออ
เพราะว่าเราเรียนบางวิชาตกบ้างนู่นนี่นั่นภาษาอังกฤษอะยากมากอะ
ครับครับ เออ
ก็เลยแบบเอ๊ะตรงไหนวะเนี่ยก็เลย เขาบอกว่ามันมีวิธี
เออ
คุณต้องออกมาเรียนถ้าเปรียบเมืองไทยก็คือศึกษาผู้ใหญ่
อ๋อเหมือนศึกษาผู้ใหญ่อ่าอ่า
เรียนควบคู่กันไป แล้วต้องทำอะไรเปล่าผมไม่มีงานทำไม่มีอะไรทั้งสิ้น
เออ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 
โอเคถ้างั้นกลางวันมาเรียนที่โรงเรียนกลางคืนก็ไปเรียนศึกษาผู้ใหญ่เพื่อที่ให้คะแนนมันเต็มให้จบก็ใช้วิธีนั้นตอนม.6 ทั้งปี
เหรอพี่
ใช่สุดท้ายก็คะแนนจบพอดีเป๊ะจบปุ๊บเนี่ย
จบใช่ไหมพี่
จบก็จบออกมาได้เขาก็น่ารักว่า
เหรอ ก็แสดงว่าช่วงหลังพี่ก็ไม่ปาร์ตี้อะไรแล้วเพราะกลางคืนต้องไปเรียน
ก็ไปก็ยังไปก็ไปอันนั้นมันเสาร์อาทิตย์ไงเสาร์อาทิตย์
<laughs> เออ
ก็มันก็
ก็สุดท้ายจบที่โอกาโฮมา
จบครับจบ ครับ
ถูกไหมฮะโอ้ดีจังเลยพี่
ครับ ก็ตอนจบเนี่ยตอนนั้นจำได้มีเงินอยู่ประมาณ600เหรียญก็ประมาณถ้าเป็นเงินไทยตอนปัจจุบันณตอนนั้นเนี่ยประมาณ
ครับ
เงินไทยมัน20 บาทก็
12,000 อืมประมาณนี้
12,000 นะครับพี่ก็ยังมีความเป็นคนดีอยู่ไปสมัครเรียนเพราะว่ามันไม่มีเอนทาน
เออ ฮะมหาลัย
ก็เลยไปสมัครเรียนมหาลัยแต่ว่าไปเรียนมหาวิทยาลัยเล็กๆเป็นมหาวิทยาลัยประจำเมือง
ครับ
ยังไม่ใช่เป็น state อยู่
ครับ
ไปสมัครตามที่ เราได้ยินมาก็คือต้องเรียน
ครับ
marketing
ครับฮะฮะฮะ
คนไทยสมัยก่อน marketing การตลาด
ฮะ
ก็ไปเรียนอยู่2 วัน
ครับ
ครูเขาก็เรียกมาเขาบอกว่ารู้ไหมว่า you ไม่เหมาะกับเรียนสาขานี้เลย
<laughs> ทำไมฮะทำไม
แม้เดียวเขาบอกว่าเหมือนเราเขาดูแล้วเราไม่ใช่
เออ
ด้วย taste ที่ทำหรืออะไรเขาบอกว่าชอบอะไรผมบอกผมไม่รู้ผมก็ไม่มีคำตอบ
ครับ ครับ
เขาบอกงั้นลองสวิชไปเรียน art ดู
อ่า
อาจจะเหมาะกับ you
ครับ
นะครับก็ ไปเรียน art อยู่ 2-3 วันพอจะไปเรียนอาทิตย์ต่อไปจำได้ว่าไปโรงเรียนไม่ได้
ครับ
เพราะว่าไม่รู้จะไปโรงเรียนยังไงเพราะไม่มีเงินเลย
เอาแล้ว600เหรียญ
ก็จ่ายค่าเทอม
หมดแล้ว
จ่ายค่าเราเรียนไป
<laughs> เออหมดแล้ว
ก็เลยเย็นนั้นก็ต้องรอเพื่อน
เออ ครับ
เลิกงานแล้วก็บอกมันว่าเนี่ยจะกลับไปที่โรงเรียนนี่มึงพาไปหน่อยวันรุ่งขึ้น
เออเออ
เขาก็พาไปก็ไปคุยที่โรงเรียนบอกว่า
ครับ
สงสัยต้องขออนุญาต ลาออกแล้วก็ขอเงิน
ไอ้ 600 เนี่ยนะ
ค่าสมัครคืน
คืน
เขาก็ให้แต่เขาหักไว้ 30%
เออเขาไม่ได้คืนหมดนะ
ใช่ก็เพื่อเอาค่าหน่วยกิตที่เสียไปเนี่ยมาใช้อยู่กินก่อน
ครับ ครับ เอาแล้วตกลง <laughs> ตกลงไม่ได้เรียนนะ art marketing อะไรตรงนั้นไม่ได้เรียน
ได้ไม่เรียน ครับครับครับ
เหรอพี่
ครับ
ทำไมตอนนั้นนะเวลาที่เราติดปัญหาเรื่องเนี้ยไม่โทรกลับบ้านอ่ะ
ไม่เคยคิดเลยครับ
เหรอ
ใช่ไม่เคยคิดว่าจะต้องโทรไปขอความช่วยเหลือใคร
โหพี่เจ๋งว่ะชีวิตพี่แบบอยู่แบบมันจริงๆแล้วไองานที่พี่ทำอยู่เรื่อยๆตอนนั้นปูหญ้าตัดหัญ้า
<laughs> ใช่ ม นได้แค่กินข้าวมันก็ได้กินข้าวเฉยๆ 2-3 วัน 2 วัน
เออเออ เออแล้วพี่พีทยังไงต่อพี่คราวนี้พอต้องยอมลาออกจากอยู่ตรงนั้นแล้วชีวิตไปไงต่อพี่
<laughs> ครับ นี่สำคัญมาก
เออ
turning point
ฮะ
คุณพ่อจะบอกเสมอก่อนไปอเมริกาว่า don't go west
อย่าไปตะวันตก
อย่าไป West ของอเมริกาคือลอสแอนเจลิส
ห้ามเลยอันนี้คุณพ่อห้ามเลย
ห้ามเอาไว้
จริงๆ LA นี่คนไทยทั้งนั้นนะ
ใช่
ถ้าพี่พีทไปลำบากตรงนั้นนะผมว่ายังมีคนที่ support เยอะเลยใช่ไหมแต่พ่อออสสั่งว่าห้ามไป
ใช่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  ห้ามไป
เอาล่ะเพราะว่าอะไรถึงบอกว่าอย่าไป
นี่ไง นี่ไง
LA อะไรเนี่ย
นี่ไงเราก็เลยแบบเอ๊ะไอ้ห้ามนี่มันยังไงอะเนี่ยห้ามก็คือต้องไปป่ะ <laughs> ก็เลย อันนี้เป็น turning point ทันที
เหรอ
ในแก๊งทั้งหมดเนี่ยนะครับสมมติว่า10คนตาย6
ครับ เป็นไรอ่ะ
10ตาย6อยู่ในคุก
ฮะ
2ก็คือวิธีของแก๊ง
เหรอ
ยิงแทง
เฮ้ยพี่พอเริ่มโตตอนนี้ใช้อาวุธแล้วมั้งยิงแทงเลยเหรอ
ใช่ก็ยิงแทงแล้วก็ตอนนี้เป็นเพื่อนสนิทที่ยังเหลืออยู่ก็อีกคนนึง
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ